มันจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งไว้ที่ทำให้กูไม่ได้ stream วันนี้นะครับ พี่ทำไมโทรศัพท์พี่ไม่ค้างเลยอ่ะสอนปรับตั้งค่าได้ไหมไม่เออก็จะเป็นคอมเมนต์นี้เลยนะครับอืมเออซึ่งแน่นอนครับกูกูเห็นคอมเมนต์แบบนี้กูกูไม่ทำแน่นอนเออกูกูไม่ทำเว้ยกูขี้ขี้เกียจเว้ยเออ จัดไป ซึ่งขั้นตอนแรกก็ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับเออการตั้งค่าแล้วก็เขียนกดไปหาไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ตัวเองนะครับเออแล้วก็เข้าไปเลยอันนี้เข้าผิดๆนะครับเออนี่เกี่ยวกับโทรศัพท์ผมก็อยู่ข้างบนแล้วนี่แล้วก็เข้าไปที่เวอร์ชันแล้วก็เวอร์ชันนี้นะกดไปสามทีนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเออกูกดผิดเบนกำเนี่ยกดไปสามทีนะครับแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นให้นะครับเนี่ยเวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชันกดไปสามทีแล้วก็มันจะเป็นพัฒนาผู้อัปเดตทำให้ปรับ ดี พี ไอ ได้นั่นเองนะครับโอเคโอเคหลังจากที่เรารู้จักการปรับ ดี พี ไอ ไม่รู้จักเข้าผมซึ่งของผมมันก็จะแรมสี่ครับกับรอมหกสิบสี่นั่นเองนะครับเออในการอัดคลิปนะวิดีโอแล้วลื่นปืนลื่นปืนนะครับเออก็จะมาบอกตั้งค่ากันเลยนะครับอืม อันนี้ก็จะมาตั้งค่า ดี พี ไอ ก่อนนะครับ ดี พี ไอ ต่ำก็จะทำให้ภาพมัน ภาพมันลื่นๆนะสำหรับคนบางคนนะสำหรับแบบมันจะทำมันจะเป็นแบบว่าภาพแบบ มัวๆเงี้ยแบบแบบไม่ไม่ไม่ชัดเนี่ยเออโอเคนะครับผมก็จะมาปรับไปเลยนะเออนี่เราก็เลื่อนลงมาเลยนะนะตัวผู้พัฒนานะครับก็เข้ามาเลยแล้วก็ เลื่อนลงมาเราจะเห็นว่าความกว้างและเล็กสุดนะครับผมจะปรับเป็น อันนี้ก่อนเลยนะครับก็ห้าร้อยนะครับห้าร้อยขั้นต่ำทำให้แบบ มีช่องเยอะขึ้นแล้วก็จะทำให้ภาพลื่นนะอันนี้อันนี้สำหรับบางคนนะแต่ แต่ส่วนตัวคือผมจะเอาภาพชัดนะภาพเพราะภาพชัดมันสำหรับเครื่องผมนะมันลื่นมากเลยนะครับเออแต่อันนี้เราก็จะมาลองภาพอันนี้กันก่อนโอเคหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับเออซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นภาพแบบมัวๆนะครับปรับแบบปรับ ดี พี ไอ แค่ห้าร้อยนะครับเออนี่เข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบภาพแบบมัวไม่ชัดเหมือนในคอมนะครับเออ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ดูที่ ดี พี ไอ ชัดกันเลยอันนี้ยังไม่ชัดนะนี่ก็จะมาลองเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า ดี พี ไอ ไม่ชัดกับ ดี พี ไอ ชัดของเครื่องผมอันไหนมันลื่นกว่ากันนะเออถ้าแนะนำก็ปรับ ดี พี ไอ ที่มันไม่ชัดนะครับนี่อาจจะประมาณนี้เลยภาพจะมัวประมาณนี้ไม่ชัดนะ เออประมาณนี้เลยนะเออเดินไปก็ลื่นลื่นมากเลยครับนี่อ่ะก็ลื่นเลยไปลื่นประมาณนี้เลยนะครับอืมเวลาอัดคลิปอะไรพวกนี้อ่ะส่วนท้ายคลิปผมจะบอกนะครับว่าโปรแกรมอัดหน้าจอคืออะไรนะเออนี่นะเวลาเวลาปรับมันก็ปรับหนึ่งแค่นี้แล้วก็ค้างไว้เลยนะครับนี่อ่ะดูกันเลยนะเมมเท่าไหร่เมมของผมจะแปดร้อยขึ้นนะก็จะลื่นเลยเออ อ่าลืมดูคอม ping ด้วยนะครับนี่ ping ก็นี่ สามร้อยหนึ่งร้อยนี่นะครับ ซี พี ยู นี่สิบห้ากับ ซี พี ยู นี่นะครับอ่าเดี๋ยวต้องออกเดินเล่นให้ดูนะครับอืมโอ้ยชนชนชนเฮ้ยมันแบบไม่ได้นะครับผมดูเนี่ยอ่ะมันลื่นนะเนี่ยอ่ะผมก็ออกไปดูดูเนี่ยแต่ว่ามันลื่นมากเลยเนี่ยดูปิ้ว แบบลื่นมากดูดูดูตรงต่อไปก็ไปดู อันต่อไปกันเลยนะครับ เออก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้กดเข้ามาตั้งค่ากับผู้พัฒนา แล้วก็จะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ นี่ ห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นภาพชัดนั่นเองนะครับ ก็จะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนมันลื่นกว่ากันนั่นเองไปเข้าไปในเกมกันเลย โอเคเดี๋ยวที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูเลยนะครับว่าอันไหนมันลื่นกว่ากัน ส่วนตัวนั้นผมเวลาอัดคลิปนะครับ มันเวลาเล่นและอัดคลิปนะ อันไหนลื่นกว่ากันผมว่าภาพชัดมันลื่นกว่านะครับ เออ ก็แล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะครับ เออ โอเค ประมาณนี้เลย ส่วนท้ายคลิปก็จะบอกนะครับว่าเกมหน้าจออะไรเงี้ยฮะ อันเนี้ยมันจะลื่นกว่านะครับ เนี่ยดู ดูนะครับ เนี่ยแล้วภาพมันก็จะชัดขึ้นนะครับ เออ แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ มันจะแบบแบบว่าลดความชัดมานิดหนึ่งนะครับ เออ มันจะทำให้ลื่นขึ้น แต่ส่วนตัวผมว่าภาพชัดมันลื่นกว่านะครับ เออ เดี๋ยวไปดูแบบว่าการเดินอันนี้กันเลยนะ นี่นะเราก็จะลองกดใช้ skill ให้ดูเลยครับว่าลื่นขนาดไหนนะครับ เราไม่เลื่อนกันเลย แต่ตอนนี้ผม ping มาก ไม่รู้ว่าจะ combo ได้หรือเปล่านะ เออเนี่ยมัน ping มากนะแล้วผมกด skill ไม่ออกนะ แต่ลื่นมากดีเนี่ยครับค่อนลื่นเลยนะครับ มันลื่นกว่าอันที่ที่ภาพภาพมันไม่ชัดนะครับ โอเคมาดู นะครับบิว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 โอ้โหแต่ ping มากครับไม่เห็นหาเลยเลยนะครับ โอเคไปไปต่อไปเลยเออรีบรอเลย โอเค ต่อไปก็เป็นแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ให้เราเข้าไป store ไปนะครับ แล้วก็ อ่าเข้าไปแล้วก็เขียนเขียนไปว่า A A Z หรือว่าแอปหน้าจอนะครับ เออโอ้ยจะมาว่ะไอ้ชิบหายเอ้ยต้องมาไหมเนี่ยเดี๋ยวดูแบบ โอเคเราก็จะปรับประมาณนี้เลย โอเคป่ะ ก็เขียนไปเลยนะครับ A Z นะครับนี่โปรแกรมอ่านหน้าจอนะครับนี่อ่านหน้าจอ แอนดรอย นะครับเนี่ยเข้าไปเลยนะครับแอปนี้โอ้กูยังไม่ได้อัปเดต อัปเดตแป๊บหนึ่งโอเค ต่อไปก็มาอยู่ส่วนของการตั้งค่าแอปพลิเคชันการอ่านหน้าจอนะครับนี่ครับความชัดผมก็จะอัพเป็นแค่เจ็ดร้อยยี่สิบนะเออ ถ้าแนะนำก็ประมาณนี้เลยนะครับเออส่วนอันนี้ก็ปิดเลยนะครับผมก็จะเอาเต็มเลยนะแต่ถ้าแนะนำก็ประมาณแปดนะครับแปดพอสำหรับเครื่องที่ไม่ลื่นนะครับสำหรับเครื่องที่ลื่นก็แปดเลยนะครับโอเคเนี่ยอ่ะนะ frame rate นะครับก็จะหกสิบนะครับหกสิบผมสำหรับผมนี่คือดีแล้วลื่นปืนลื่นปืนนะจะทำให้คลิปมันแบบว่าลื่นนะครับโอเคประมาณนี้เลยแนวตั้งแนวนอนก็เลือกเอาเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบันทึกเสียงนะครับบันทึกเสียงหรือเปล่าโอเคอันนี้ก็เป็นพวกอันนี้นะครับอืมก็เลือกเอาเลยนะครับอืม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในเกมกันต่อเลยนะครับโอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่ stream นะครับเออทำไมไม่ stream นะเหรอเพราะว่าผมลงคลิปนั่นเองใครจะโทษไม่ต้องไปโทษผมนะครับไปโทษไอ้คนที่คอมเมนต์นะครับ <laughs> ไม่ต้องมาโทษกูเด้อกูดูอย่าไปหาโทษนะครับเออโคทีโอเคครับก็ เข้าเกมมาเลยนะครับผมซึ่งแบบภาพจากการประเมินแล้วครับเออก็คือภาพชัดมันจะดีกว่านั่นเองนะครับภาพภาพชัดจะดีกว่านะครับเออ เออภาพชัดดีกว่าสำหรับคุณนะครับอืมสำหรับคนดูก็จะลองปรับปรับกันดูเลยนะครับอืมคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับคนดูนะครับเออแบบภาพแบบลื่นปืนลื่นปืนเนี่ยครับอืมก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับอืมซึ่งวันนี้ก็จะมาขอนะครับไม่แบบนี้ เออซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรผลจากคนดูนะครับคอมเมนต์ให้ใช้นิ้วก้อยกดหรือผมจะดูแลโมจิกับโอจีอะไรไม่รู้นะครับเออแต่ใช้นิ้วก้อยกดผมก็จะกดไปเลยนะครับว่าจะได้ผลอะไรกัน ก็ไปเลยนิ้วก้อย เอาได้ผลเอาได้ผลแสงโอเคถือว่าผลแสงดีอยู่นะครับเพราะว่าผมอยากได้ผลแสงพอดีวะเพราะว่าพอผมจะปรับเป็นอันนี้เนาะเพราะว่าผมชอบผลแสงมากผมก็จะคุยผลแสงไปเลยเออก็ขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะครับที่ทำให้ผมได้สุ่มได้สุ่มแสงอืมขอบคุณมากตัวมือ โอเคเราก็ไปเลยไปกันเลยนะครับอืม และแน่นอนครับผมก็ลืมแบบตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเออซึ่งก็กดตั้งค่าไปในเกมแล้วก็กดกดอันที่สองนะครับเออมันก็จะทำให้ภาพเป็นสีแบบดินน้ำมันน้ำมันเลยกันเลยก็รอมันโหลดไปนะครับเออซึ่งมันก็แล้วแต่คุณเลยนะฮะสำหรับคนที่ลื่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องหาปรับนะครับ สำหรับคนที่อยากลื่นก็ปรับเลยนะแล้วเราก็รอมันโหลดนะครับเออเราไปรออยู่ด้านบนกันเลยนะครับแล้วรอเวลาไปอ่ะกูรอมันโหลดแสนนานเหลือเกิน และแน่นอนว่าเราจะออกไปสู่อากาศโอเคนี่ไงเรียบร้อยนะครับผมนี่เอาปิงไอชิบหายเออกูจะเสียค่าหัวไปได้นะในภาพโหลดนะครับนี่มันก็จะลื่นประมาณนี้เลยนะครับเออแล้วกูใกล้ตายเป็นไงกับคลิปนี้มากครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในตอนนี้กูกำลังจะตายครับขอส่วนแป๊บนึงรีบรีบเอาชิบหาย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมรู้อนาคตของผมแล้วก็คือตาย